ใครมันจะไปลืมได้จริง ทิ้งทุกสิ่งที่พากันมาตั้งไกล หัวใจเนี่ยมันไม่มีอยู่แล้ว เป็นเหมือนร่างที่แบบแค่ไว้เก็บข้อมูลอย่างเดียวอะไรเงี้ยครับผม สุดท้ายถ้าเรายังเป็นเหมือนเดิมอะยังไงมันก็จบเหมือนเดิม อย่างน้อยมันก็เคยเกิดขึ้น
แล้ววันนี้KAZZ Magazine อยู่กับทะเล
วู้ฮู้สวัสดีครับ สวัสดีครับ
กลับมาอีกครั้ง
อีกครั้งฮะในรอบปี หุ่นยนต์บันทึกความทรงจำหรือว่า Memoirist ครับผม ก็ยังคงคอนเซปต์ของคนที่ไม่ move on อยู่ดีนะฮะ แต่ว่าจะต่างจากเดิม ถ้าอย่างเพลงที่แล้วเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับการที่เรายังคิดถึงเขาอยู่ใช่ไหมครับ แอบอยากรู้เรื่องของเขาอยู่ เพลงแอบอยากรู้ แต่ว่าเพลงนี้คอนเซปต์คือจะเป็นคนที่เรายังเก็บ memory เก็บความทรงจำทุกอย่างเกี่ยวกับความสัมพันธ์นั้นไว้ แต่ว่าหัวใจเราอะแตกสลายไปแล้วอะไรอย่างงี้ เป็นเหมือนหุ่นยนต์บันทึกความทรงจำชื่อเพลงครับ คือไม่ได้มีความรู้สึกอะไรละ แค่เรายังเก็บเรื่องราวทุกอย่างอยู่ ต้องเล่าก่อนว่าผมคุยกับพี่ฟองเบียร์ที่เขาเขียนเพลงให้เนี่ยมาตั้งแต่เพลงแรกแล้ว หลังจากที่ผมคุยกับพี่เบียร์หลายๆรอบนะครับผมเขาเห็นความ character ของตัวผมลักษณะที่ผมจะบันทึกเรื่องราวต่างๆเก็บไว้ไม่ยอมลืมไม่ move on กับสักเรื่องเลยไม่ว่าจะแบบเรื่อง happy เรื่องเศร้าอะไรเงี้ยนะฮะก็เลยกลายเป็นเพลงนี้ตาม character ที่ชอบบันทึกเรื่องราวต่างๆไว้กับตัวเองอะไรเงี้ยครับ จริงๆก็เหมือนที่บอกเมื่อกี้เลยพอพี่เบียร์เขาจับ character นี้ผมมาได้ใช่ไหมฮะเขาเอามาเปรียบเทียบว่ามันเหมือนกับหุ่นยนต์ที่ มีแต่ความทรงจำเหลืออยู่เก็บเอาไว้แต่ว่าไอหัวใจเนี่ยมันไม่มีอยู่แล้วเป็นเหมือนร่างที่แบบแค่ไว้เก็บข้อมูลอย่างเดียวอะไรเงี้ยครับผม จริงๆไม่ได้เรียกว่าร่วมงานอีกรอบหรอกครับเรียกว่าอยู่ด้วยกันมาตลอดเนี่ยนะฮะเพราะเขาก็ดูค่ายผมด้วยนะฮะก็ เรียกว่าคุ้นชินแล้วพี่ติ๊กใจดีใจดีมากๆแล้วก็ดีใจที่ได้กลับมาร่วมงานอีกเพราะว่าพี่ติ๊กรอบนี้ก็มาคุมอัดเองด้วยคราวที่แล้วเราจะมีพี่เอกซีซั่น5มาช่วยคราวนี้คือพี่ติ๊กคุมเองเลยตอนนั้นนะฮะคือถ้าอย่างคราวที่แล้วเนี่ยมันจะคนเยอะมันจะเกรงแต่พอพี่ติ๊กนี่ผมสบายเลยเพราะว่าแบบด้วยความที่ชินเจอกันบ่อยอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็แกก็มีแบบเรียกว่าคอมเมนต์ต่างๆในห้องอัดอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็มีส่งผมไปเรียนก่อนอัดด้วยอะไรอย่างงี้ก็รู้สึกว่าแบบมันก็ flow ขึ้น จัสมินนะครับเกรงเหมือนกันนะตอนแรกน้องก็จะแบบเสียงสูงแล้วแบบ ไปเรื่อยๆเลยอะไรเงี้ย ไอเราก็บ้านๆนะพอมาเจออย่างนี้แต่ว่าน้องเขาแบบเรียกว่า friendly มากตลกอะไรเงี้ยครับผมค่ายก็บอกอยู่ว่าให้ผมเลิกตลกสักทีให้แบบดูเท่ขึ้นบ้างพอไปเจอน้องผมก็พยายามจะเท่แล้วเหมือนกันนะแต่มันได้เท่านั้นจริงๆถ้าผมว่านึกว่าน้องมาเท่ๆเหมือนกันนะสุดท้ายโอ้โหไปเรื่อยไปเปื่อยจริงสนุกครับน้องจัสมิน อ๋อหลายๆคนจะชอบคิดว่ามันคือการลบความทรงจำใช่ไหมแต่จริงๆมันคือการตัดต่อความทรงจำให้ดีขึ้นเหมือนเยียวยาเหมือนพยายามจะสองคนที่พยายามจะไปต่อแต่ว่าไม่ไหวแล้วเรื่องราวมันแย่มากความสัมพันธ์มันแบบผ่านมาแบบมันพังมากแล้วพยายามตัดต่อให้มันดีแต่พออย่างที่เห็นตอนสุดท้ายของ MV อะครับผมไม่ว่าเราทำให้มันดีแค่ไหนอะสุดท้ายถ้าเรายังเป็นเหมือนเดิมอะยังไงมันก็จบเหมือนเดิมอะไรเงี้ยครับ ผม move on ไม่ได้ครับเพราะอย่างเงี้ยแหละเขาถึงวางคอนเซ็ปต์ของผมเป็นตัวแทนของคนที่ move on ไม่จริงคือภายนอกจะดู happy อะไรเงี้ยแต่ว่าเรื่องราวทุกอย่างมันยังเก็บอยู่ไม่ใช่แค่เรื่องเศร้าๆอะไรเงี้ยครับผมว่ามันไม่จำเป็นต้องลืมเพราะว่าบางทีสิ่งที่เราไม่ move on มันคือความสุขเหมือนกันบางทีในอดีตอะไรเงี้ยซึ่งผมคิดว่ามันไม่จำเป็นต้องหายไปมันอยู่กับเราได้มันทำให้เราเป็นตัวเราตอนนี้ครับผมแต่ก็ต้องระวังเหมือนกันนะทุกคนให้เก็บลึกมากๆแล้วถ้ามันออกมาทีมันก็อาจจะเอฟเฟกต์หนักนะ มันไม่จำเป็นต้องแก้หรอกทุกคนเอาจริงๆนะไม่รู้มีใครเป็นเหมือนผมบ้างหรือเปล่านะคือเวลาช่วงที่เรามีปมอะไรสักอย่างหรือเราเศร้าหรืออะไรเงี้ยมันจะเป็นช่วงที่เราแบบนาทีทองอะมันจะเป็นช่วงที่ฟังเพลงและอินมากๆผมว่าผมชอบอยู่ในช่วงเศร้าๆอย่างนี้นานๆไม่รู้เหมือนกันใครเป็นบ้างผมอยากมอบเพลงนี้ให้กับทุกคนที่ยังไม่ move on นั่นแหละครับผมอยากจะบอกว่า เรื่องความสัมพันธ์หรือความทรงจำที่มันผ่านไปแล้วเงี้ยมันไม่จำเป็นต้องลบให้มันหายไปก็ได้อันนี้คือสิ่งที่อยากจะสื่อนะคือตัวเพลงหุ่นยนต์บันทึกความทรงจำมันจะบอกด้วยว่าถึงแม้เราจะแบบทำมันพังหรืออะไรก็ตามแต่มันก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับเราอย่างน้อยมันก็เคยเกิดขึ้นครับผม ใครมันจะไปลืมได้จริง ทิ้งทุกสิ่งที่พากันมาตั้งไกล ลบบางอย่างก็เสียดาย แค่เสียเธอไป ก็พอแล้วท่อนนี้ครับผมคำที่ชอบที่สุดคือทิ้งทุกสิ่งที่พากันมาตั้งไกลผมรู้สึกว่าคำนี้มันจึกที่สุดแล้วก็มันรู้สึกเวลาแบบเวลาที่ต้องลืมครับมันจะมีความคำว่าทิ้งทุกสิ่งที่พากันมาตั้งไกลเนี่ย มันคือความเสียดายนั่นเองในประโยคนี้ จริงๆผมมีหลาย moment อย่างนั้นมากแต่ถ้าให้นึกไวๆเลยก็ งานวันเกิดผมปีที่แล้วแล้วก็2ปีที่แล้วเนี่ยที่แฟนคลับจัดให้ตอนนั้นก็คือแบบน่าจะเป็นการรวมๆแบบครั้งแรกๆด้วย feel คล้ายๆ fan meet เนี่ยแหละครับผม เพลงนี้ก่อนนะเพลงหุ่นยนต์บันทึกความทรงจำนะครับผม Memoirist ก็ได้น้องจัสมินมาริมาริสามา feat นะครับผมก็ฟังแล้วทุก streaming platform นะครับแล้วก็ MV ที่ YouTube ของ Beckett Brownie นะฮะเดี๋ยวจะมีเป็น another version ของเพลงหุ่นยนต์บันทึกความทรงจำแล้วก็มีเป็นเวอร์ชันญี่ปุ่นด้วยครับแล้วก็มีไปเล่นซีรีส์มานะครับเพิ่งเปิดตัวสดๆเลยนะฮะก็เรื่องล้านวงโคจร Reverse with me นะครับผมยังไงฝากติดตามด้วยนะครับผมแล้วก็ fan meet ของผมเองครับครั้งแรกเลยฮะที่ผ่านมาแต่ละปีไม่นับนะครับอันนั้นเรียกปาร์ตี้ปีนี้เรียก fan meet นะครับผม22 กันยายนนี้เจอกันครับผมขายบัตรแล้วนะฮะตอนนี้เหลือบัตรธรรมดาอย่างเดียวบัตร VIP หมดแล้วครับผมฝากด้วยครับ ใครมันจะไปลืมได้ลง พูดตามตรงให้ลืมเธอลงได้ไง เรื่องเรามีตั้งมากมาย ที่ค้างคาใจในความหมาย ของเรา ครับผมเอาไปต่อกับครึ่งหลังเมื่อกี้เองนะ
และนี่คือทะเลค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ใครมันจะไปลืมได้ลง พูดตาม